อยากจะแนะนำรุ่นที่เป็นตัวยางพาราให้ดูอีกสักหนึ่งรุ่น เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ก็ต้องบอกว่าขายดีมากๆจากทางแบรนด์ Dunlopillo ครับ ตัวนี้เป็น Dunlopillo ชื่อรุ่นว่า Emerson ที่ต้องการที่นอนยางพาราที่มีความหนึบความแน่น ความกระชับรับตามสรีระได้ดี ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป แต่รองรับน้ำหนักได้เยอะ น้ำหนักตัวเยอะ 80 90 โล 120 โล 150 โล 200 โล ก็สามารถใช้ได้ครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยโครงสร้าง base ด้านล่างเป็นตัวเทคโนโลยีเดียวกับตัว Omazz ที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นของ Dunlopillo ในลิขสิทธิ์นี้จะใช้ชื่อว่า Firma Flex Core นะครับ เทคโนโลยียางพาราแบบที่มีความแน่นมีความแข็งแต่มีความกระชับรับตามสรีระได้ดี ไม่ได้แข็งกระด้าง ไม่ได้กดทับเยอะจนเกินไป 2 ชั้นด้านบนจะเป็นพารา Silver Latex ยางพาราเน้นที่มีความนุ่มมีความเนียนแบ่งการทำงานเป็น 2 ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่าง ในเรื่องของการเก็บรับรายละเอียดในเรื่องของการโอบรับกระชับ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหงายนอนตะแคงสามารถทำได้ดีมากๆและที่สำคัญคือมีตัว FR Latex ยางพาราลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Dunlopillo ที่เน้นมีสัมผัสคล้าย Memory Foam มีความนุ่มมีการกระจายน้ำหนักได้ดี และที่สำคัญมีการคืนตัวที่เร็วกว่าครับพร้อมกับคุณสมบัติกันไฟลามนี่recap ให้ภายใน 1 นาที สัมผัสเนียนนุ่มกระชับรับตามสรีระ แต่ว่ามีความแน่นรองรับน้ำหนักได้ดี ถ้าใครที่เป็นคนมีปัญหาสุขภาพหลัง อยากได้ที่นอนแน่น ๆ แข็งๆ ไม่สะเทือนคนด้านข้าง แต่ว่าไม่แข็งกระด้างจนเกินไป มีความนุ่มผิวหน้ารองรับได้ดีเนี่ย ก็ต้องมาดูรุ่นนี้เลย Dunlopillo รุ่น Emerson ครับ